สวัสดีจ้าทุกคน กลับมาเจอกับน้องเมย์อีกแล้ว วันนี้เมย์จะพาทุกคนมาเก็บ เขาเรียกอะไรอะ่ะ ถ้าเป็นภาษาไทยก็อาจจะเป็นแบบดอกไม้ประดับ หรือว่าภาษาฟินเรียกว่า pihlajanmarja มันเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่แบบว่าเขาปลูกตามตามสวนสาธารณะหรือตามถนนหนทางเนาะเพื่อประดับเฉยๆนะจ๊ะกินไม่ได้ นี่ pihlajanmarja วันนี้เมย์จะมาเก็บ ดอกอ่ะเรียกว่าดอกกันแล้วกันเนาะดอกสีแดงๆข้างหลังน้องเมย์ไปประดับกระถางที่บ้าน เพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันเกิดของเมย์แล้วก็เลยจะจัดสวยงามสักนิดนึงดอกเก่าแห้งหมดแล้ว เพราะว่าอากาศช่วงนี้เริ่มหนาวเนาะก็เลยจะมาเก็บตัวนี้ไปใส่กระถางแทนอ่ะตามมาช่วยน้องเมย์เก็บเลยจ้ะสวยงามมาก นี่เต็มไปหมดเลยทุกคนจ้าทุกคนจ้าอุปกรณ์เราพร้อมแล้วจ้ะมีที่ตัด มีที่ตัดแล้วก็ถัง ก็จะเอาไปไม่เยอะจ้ะ เอาไปแบบแค่ประดับตกแต่งนิดๆหน่อยๆเนาะเลือกเอาก้านยาวๆนี้เริ่มจะแห้งเหี่ยวแล้วใกล้จะหมดฤดูกาลแล้ว ก็จะเป็นดอกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เมย์จะเอาดอกอะไรอืมโอ้สวยมากตรงนี้ ให้ทุกคนดูใกล้ๆ มันจะเป็นลูกแดงๆ เป็นเม็ดๆ น่ากินเนาะ แต่ว่าเมย์รู้สึกว่าเขาจะกินไม่ได้เนาะ ไม่เคยเห็นเขาเอาไปกินกัน หรืออาจจะกินได้ อันนี้ต้องไป <laughs> ต้องไปค้นก่อน แต่ว่าไม่เคยเห็นใครเอาไปกินนะ ส่วนมากจะเป็นแบบปลูกประดับสวยงามตามท้องถนนหนทางเนาะ ในตอนนี้เราได้สามช่อแล้วเมื่อคืนนี้ฝนตก อุ้ย เมื่อคืนนี้ฝนตกจ้ะ เปลี่ยนมุมไป เปลี่ยนมุมไปเอามุมนู้นบ้างทุกคน ตรงนู้นตรงนู้นสวยมาก ตรงนู้นยังเขียวอยู่เลยจ้ะ นี่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเอาข้างบนกัน ตรงนี้เขียวยังไม่ ได้แล้วได้แล้วดอกสวยๆ อันนี้ยังใบเขียวๆอยู่เลยจ้ะ เอาไปเสียบแจกันแล้วเนาะ ตรงนี้ ตรงนี้แล้ว สามโอ้ สวยๆทั้งนั้นเลย โอ้ยสวยมากทุกคน ดู น่ากินเนาะ ตอนนี้เราก็ได้ล้นถังแล้วจ้ะ นี่เลย เดี๋ยวจะขอเอาอีกสามช่อแล้วก็จะพอแล้ว สามช่อ อ่ะพอแล้วทุกคนจ๋า ตอนนี้พอแล้วเดี๋ยวเมย์จะพาไป ประดับกันจ้ะ ตอนนี้เมย์กำลังจะพาทุกคนมาเก็บมอสต่อจ้ะ อยู่ข้างหลังน้องเมย์นี่เอง นี่มันมีทั้งสีเขียวและสีขาว เดี๋ยวจะพาทุกคนเก็บสีขาวไปประดับกระถางกัน เดี๋ยวเดี๋ยวจะหันไปให้ดูนะ สวยมากทุกคนจ๋า นี่สีขาวๆข้างหลังเมย์นะ เอาถังก่อน นี่ทุกคนสวยมาก นี่อันนี้เขาไม่ได้ตายนะ แต่เขาเป็นสีนี้เขาจะมีสองสีคือสีเขียว สีเขียวก็สวยนะ แล้วก็สีขาว แต่วันนี้เราจะเก็บสีขาวกัน นี่สวยมาก สวยจริงๆ เราจะเอาไปประดับกระถางของเรา เพราะว่าตอนนี้ต้นไม้อะไรก็ปลูกไม่ขึ้นแล้วจ้ะ ตัวนี้จะเป็นต้นมอสที่ทนหนาวมากจ้ะ ต่อให้เขาแห้งเขาก็สวยงามจ้ะ นี่ก็จะเอาตรงนี้ด้วย สวยมากทุกคนจ้ะ ตอนนี้ถังเราจะเต็มแล้วเก็บไปสอง เก็บไปสองกำ นี่ ดูความสวยงามของเขาเหมือนเกล็ดน้ำแข็งเลยอะ นี่ นี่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  เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินไปสำรวจ ตอนนี้ ตอนนี้ถังเราจะเต็มแล้วจ้ะ อันนี้ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะสูญพันธุ์นะ เพราะว่าเขามีเยอะจ้ะ เขาเยอะมาก เขาจะขึ้น เยอะมาก ไม่ต้องกลัวว่า ตอนนี้ล้นถังแล้วทุกคนจ้ะ เราไม่น่าจะรอด แต่ว่าเมย์จะพาเดิน พาทุกคนเดินชมไปรอบๆ เนี่ยเนี่ยเขาขึ้นตามหินนะสวยมากทุกคน นี่นะ เนี่ยดู ดูสวยมากดู นี่เลยนี่เลยโอ้ยตรงนี้สวย นี่นี่โอ้ยตรงนี้สวย อดใจไม่ได้ขอเก็บหน่อยนะ ทุกคนจ๋าเนี่ยมันขึ้นมาง่ายเลยมันจะขึ้นมาเป็นแผงแบบนี้เลยนะ ทุกคนตรงนี้ก็สวยตรงนี้ก็สวย สวยมาก นี่ หลุดง่ายมากจ้ะเขาจะขึ้นมาเป็นแผงๆเลย นี่ตอนนี้เราได้ เราได้เยอะแล้ว ข้างบนนู้นก็เยอะมากทุกคนจ้ะ เขาก็จะขึ้นตามที่ชุ่มชื้น พันธุ์สีเขียวก็สวยนะ นี่พันธุ์สีเขียวก็สวยจ้ะ นี่เขียวชอุ่ม สวยมาก นี่ธรรมชาติมากๆอันนี้ ตอนหน้าหนาวเดี๋ยวหน้าหนาวกว่านี้เดี๋ยวจะมีเห็ดออกเดี๋ยวเมย์จะพาทุกคนมาเก็บเห็ดเนาะ ไปโอ้ย โอ้ยตกตกขอโทษจ้ะ นี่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 ตรงนี้อีก โอ้ยอดใจไม่ไหว นี่ ได้แล้ว ได้แล้วถังเราก็เต็มแล้วทุกคนจ้ะ นี่ถังเราเต็มแล้ว แต่ว่าตรงนี้อยู่ใกล้ๆหลังบ้านน้องเมย์เองก็ ก็สบายหน่อยจ้ะมาหลังมาเก็บหลังบ้านเนาะ นี่ แล้วอีกอันนึงก็ถัง ถังล้ม แล้วก็ลูกเมื่อกี้นี่โอ้ย ลูกบิลายา นี่ บิลายามารยานะอันนี้สีแดงแล้วก็สีขาวทีนี้เมย์จะพาทุกคนไป ประดับกระถางกันจ้า ก่อนอื่นเราจะต้องกำจัด ดอกเหี่ยวแห้ง ออกก่อนจ้ะนี่ฝั่งนู้นด้วย ฝั่งนู้นด้วยจ้ะ แล้วก็นี่ที่เราเก็บมาวันนี้เนาะ นี่เลยทุกคนจ๋าเราก็จะเอามาประดับในกระถางตรงนี้เพื่อความสวยงาม อ่ะตอนนี้ น้องเมย์ก็พร้อมแล้ว เอาถุงขยะมา นี่ทุกคน อันนี้คือดอกดาวเรืองเหมือนบ้านเราเนาะ ดอกดาวเรืองเอาออก เอาของเขาออกก่อน เอาตัวนี้ออกด้วยจ้า อันนี้เขาเรียกว่าออระบกิ ภาษาฟิน ก็จะปักปักไป ประมาณนี้เนาะ นี่ ประดับสวยมากสีแดงสวยเลย ก็ เพื่อความสวยงาม ประดับประดับไป นี่ก็สวยงาม ก็จะประมาณนี้ หันดอกออกมา หันดอกออกมาหน่อยเถอะ เป็นไง สวยไหม ทุกคนจ๋าด้วยความที่มันต่ำเนาะดินมันยุบลงไปเยอะเมย์ก็จะใช้หินใช้หินมาวางเพื่อให้มันสูงขึ้นเนาะ นี่เลยทุกคน วางลงไปก็จะสวยเอาหินมาตั้งเพื่อให้เขาสูงขึ้น เราก็จะวางประดับ ตกแต่งทุกคนจ๋านี่ ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะ นี่เลย เป็นไงทุกคนจ๋าโอเคแล้ว เท่านี้เราก็จะได้แบบ นี่ อันนี้เราก็จะได้ความสวยงามของ กระถางของเราแล้วนี่ เป็นไงจ๊ะ นี่เอาขึ้นมาสักนิดนึงเวลาเขาแห้งเขาก็ยังเป็นสีนี้อยู่นะสวยเหมือนเดิม เสร็จสมบูรณ์แล้วจ้า สวยมากทุกคน นี่ใบมอสนี้ เขาจะแสดงถึงความอดทนเนาะเพราะเขาทนหน้าหนาวหน้าร้อนคือทนทุกหน้ามาก อ่าฝั่งนี้ฝั่งนี้ทุกคนจ้า นี่ คือ คือสวยมากคือน้องแบบ ทุกคนจ๋าดูนิ่ม นิ่มแล้วก็สวยมากมันเป็นเหมือนเกล็ดน้ำแข็งเนาะเกล็ดหิมะ เนี่ยนิ่มมาก เวลาเขาแห้งแล้วเขาก็จะอยู่แบบนี้เนาะ ก็อาจจะสีซีดลงแต่ว่าเมย์ก็ เมย์ก็จะเอาไว้แบบนี้ตลอด เรียบร้อย เริ่มหนาวต้นไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาล ดูจ้ะ นี่อากาศ หนาวแล้วนะถึงมีแดดก็ยังหนาวจ้ะ